หมัดที่เหี้ยที่สุดใน patch ปัจจุบันหมัดที่ top เซิร์ฟหลายคนพร้อมใจกันเล่นยินดีต้อนรับสู่คลิปรีวิวไอหมัดเชี่ยนี่
Разноцветных красках искупалась кисть. Сами начинают
มาครับในที่สุดผมก็หาคนต่อยได้นะเพราะปกติหายากมาก ไม่มีใครยุ่งกับกูเลยเอ้ยเอ้ย Hitman Hitman นี่เป็นหมัดที่โกงมากนะผมบอกเลยว่าแบบ คือมันไม่ได้เวอร์มากแต่ใครจับก็เก่งอะเล่นไม่เป็นจับก็ยังรับมือยากนะเพราะงั้นเราจะ ซัดหน้ามันกัน ทำเหี้ยอะไรกูเก็บพลังเบียวอยู่ เอี้ยสัตว์เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยอีแน่ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มึงอย่าทำแบบนี้ดิวะไอ้คลิปกูก็ไม่สนุกสิไอ้สัตว์ไทเกอร์ พลังเบียวนี่มันน่าเกลียดตรงนี้แหละฮอกอะตรงที่แบบมันไม่ค่อยมี stun ซัดคนจนเหนื่อยอย่างนี้แหละ ของัดขวาดิแม่งเข้าหน้าเข้าหน้า มึงเลิกเล่นเกมมวยเลยนะไอ้เด็กเหี้ย แต่เหี้ยเลยกูรับไม่ได้มาครับจังหวะนี้อัลสตาร์ของเรานะครับลุกขึ้นมาแล้วเขาจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับจากการโดน หนึ่งศูนย์ ไปตะกี้ออสตาร์โดนยังโดนคงซัดอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อไหร่จะออกกูรอตั้งนาน ไป ไปครับเราไปหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรคนต่อไปกันดีกว่าหลายคนก็อาจจะบ่นนะครับว่าทำไมพี่ Fearise ไม่ไปลง rank นะครับกูไม่กระเตง rank เพราะลูกอ่อนกูไปลงสนามหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเสียกดไปเจอแต่ญี่ปุ่นกูไม่เล่นหรอกครับ Come on so still เลยอะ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  อะ ทำพี่อะไร มองหน้าอย่ามองเยอะกูเขินอ้ายเขินนะจื้ออืมเขิน ต่อยแบบนี้ ต่อยแบบนี้ ขอคืนสักทีดิ ยู่แม่งเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นวัยรุ่นค่อยๆคุยกัน หมัดมันไม่ถึงนะก็ก็ดีแล้วคอยหมัด เออโดน fake เขาเริ่มรู้แล้วครับเขาเริ่มรู้แล้วว่าผมแพ้ fake เดี๋ยวมันจะทำเดี๋ยวมันจะทำรอแป๊บนึง เดี๋ยวพอมึง fake นะจังหวะนั้นแหละจังหวะอ้าวเฮียเออทำกู อ้าว พลังเบียวไปซะแล้วอืมอืมอืม อืม อืมไม่ไม่ได้ มาต่อยลิ้นปีผมโอ้โห โอ้โห นี่กูเป็นไก่โอ๊กเลยสัตว์มึงค่อยๆคุยดิไอ้เหี้ยอืมอืมอืมเอาไปเลยราก่อน อีกะรีวันนี้ผมจะเอาสามหนึ่งให้จงได้ทุกคนผมจะกลับไปฝากแม่ผมพร้อมทุเรียน อ่าอ่าทำกู กูเป็น top เซิร์ฟจริงเปล่าวะกูได้ถอยหลัง แล้วช็อตช็อตนี้ช็อตช็อตนี้ผมจะ fake fake ดอก ว้าย ตกใจหมดเลยอืมเฮียอะไรมึงล่ะไอ้สัตว์ลงไปลงไปเอาสามหนึ่งให้กูอืม ไม่ต้องลุกขึ้นมาเลยเป้ามึงขาดไปแล้ว กูนวดน้ำมึงอ้าไม่นะ ถอยก่อนนะครับทุกคน stamina ฮอกค่อนข้างจะน้อยนะฮะ จื้อจื้อจื้อทำไมทำไม อ่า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 เห็นนะเห็นนะอืม อะไรล่ะกูเคาน์เตอร์มึงติดสามรอบมานะ เราเราใกล้ได้ละใกล้ได้สุขสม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 ละ ใกล้ได้สุขสมละขอขอขอแตกขอแตก ไม่ไหวแล้ว โอ้ยก่อน มันมันจีกรรมมันอยู่ตรงนั้นแล้วขอขอรอบเดียว บันจีกรรมหนวดแม่งเลย มึงจะหัวขาวหัวทองหัวไหนกูไม่สนกูเอาบันจี้กรรมเข้าหน้าไป เรียบร้อย เฮ้ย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 ฟีเซอร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟีเซอร์ จี จี รี ชัวร์ มาครับก็ขอรีนะครับ รอบนี้มาตัวไหนไม่รู้อ่า อู้ ตัวเดิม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 หรือเปล่าไม่ใช่ตัวเดิมฟรีดอม นี่กูดูท่าไม่ออกที่กูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณทำอะไรผมได้คุณคิดว่าคุณเปลี่ยนสตรงสไตล์กูจะทำที่อะไรกูได้เหรอ อืม มึงคิดว่ามึงตอดเลือดกูได้ข้อติ่งนิ้วนึงนี่มันเปลี่ยนอะไรได้ใช่ไหม ไปไหน เอาแล้วนับหมัดกูแล้วโอ้โหมันเปลี่ยนสไตล์ ในขณะที่ perfect dodge ได้ด้วยเหรอโอ้น่าเล่นแล้วเนี่ยคลิปหน้าเจอเล่นฟรีดอมแน่ทำงี้ได้อะ โอ้ย โอ้ย เลือดมันร้อนแล้วนะไอ้น้อง หมัดไวมากไม่ใช่อะไรที่ต่อยสวนได้ง่ายต้องถอยก่อนอู้อู้มันมึงรัวแน่เฮีย อุ้ยมึงเฟกทำไมเรากูเห็น กร่อยมึงเป็นอะไรหึกูยืนกดกูจับมึงตีกับเชือก เฮียอะไรสัตว์มันเฟก โอ้ย ดอกทองช้างเย็ด เจ็บชิบหายเฮีย เก็บบัตรลัดนะทุกคน <laughs> อย่าทำผมเลยพี่อย่าตบผมไม่คิดผมเลยโอ้ผมขอโทษ อ่ะ เออ ไอ้สัตว์กูตามคะแนนมึงทันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เก็บพลังเวียวตั้งนานแม่งอย่างเหนื่อยเลยโอ้ทุกคน มาตอนนี้ผมต้องไม่แพ้แม้ว่าต้นเกมจะโดนกดสยับแต่กูเก็บพลังเบียวเสร็จแล้ว อะไรล่ะอะไรล่ะเลือดมึงไหลเป็นน้ำมานะ damage มันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ยเฮ้ยมันเข้ากันโมโหมันโกง โดนกูต่อยแค่สามเซตเลือดมึงไปหมดแล้ว เฮ้ย เกมนี้ มันรู้หมดเลยเว้ยไอ้เหี้ย กูไม่แพ้ rank Diamond หรอกนะโว้ย มึงเอาหน้าไปจุ่มดินแล้วตัวระเบิดตายไปกับตัวเขียวๆชื่อเชี่ยอะไรวะ เออเฮียได้ชื่อเลยวะ <laughs> สัตว์ เออแล้วผมมีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังไม่นานมานี้นะครับผมมีอ่าปณิธานอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะเอาของเข้ามาขายในร้านผมอยากจะขายพวก Robux อะไรเงี้ยแต่บอกเลยว่าแบบการเอา Robux เข้ามาขายนี่ไม่ง่ายนะผมเลย ทำเป็นกล่องสุ่ม gift card แทนซึ่ง rate drop นี่ก็ค่อนข้างโอเคนะผมลองกดกดไปตั้งไว้มันก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นกดไปสิบกว่าคนอาจจะได้หนึ่งสักสองคนอะไรเงี้ย กูเก็บพลังเบียวเก็บพลังเบียวเก็บพลังเบียว อ๋อ ไม่ไหวแล้ว เอตาซี่อุ้ยเลือดกูต้องการมันคือสารอะไรกันอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮีย อุ้ยเฮียตกใจหมดเฮ้ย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 มันเป็นบัตรลัดเอ้ยมึงจะรับผิดชอบยังไงกูขาดยากูขาดยากิฟกิฟมีเอตาซี่ไอ้สัตว์เอาขึ้นมากัน อืม พลังของการเล่น Hawk นะครับคือการหลบให้ได้หลายๆหมัดคือต่อยปุ๊บหลบต่อยปุ๊บหลบแม่งต้องคิดเรื่องหลบตลอดเวลาเลยไอ้เฮียและที่สำคัญเก็บเอตาซี่ เก็บปุ๊บเล่นง่าย ulti ไหมไม่ ulti ควย ต่อยมึงเองไอ้เฮีย เอ้ยไปไหน มึงอย่าหนีกู อย่าหนีกู บารักกูก็หมดสิไอ้เฮีย อืม พลังเบียวมึงขึ้นเหรอขึ้นขึ้นคอไหมไปไหน หมัดมองไม่เห็น เอ พี เอส กู drop หรอ เออ drop จริงโอ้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  โอ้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  ค่อยค่อยคุยกันล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย ลงเป็นหยำช้ารอบที่หนึ่งนะฮะ อืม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  ulti ไปเลยแล้วกัน ใช้ก่อนได้ก่อน ทุบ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  มาโมกกูเลย อืม อ่าตัดเลือดแม่งเลยสัตว์ โมโหโมโหเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินลู่เนี่ยโมโห โมโหโมโหไอ้โดนตัดเลือดจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วดิไอสัตว์ <laughs> มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วใช่ไหมเรามึงโดนกูตัดเลือดไปแบบนี้โกรธใช่ไหม อะไรหลายๆอย่างไม่เป็นแบบที่มึงคิดหรือเปล่า หลบเข้ามา กูหลบกลับ เฮียอะไรล่ะสัตว์อืม ยูโยเอตาซี่อืม อืม นี่แน่ล้มไป อะไรครับน้อง โอ้ยจะเต็มหลอดแล้วทุกคน จะได้อปัตเตอร์คำ แมงหลบเฮือ ใจเย็นใจเย็นเนี่ยอ่าบาดรัดหมดเรียบร้อยไอสัตว์กูเอสตาซี่มึงคุยอะไรล่ะ โอ้โหบัตรรัดขึ้นเหรอน้อง เลือดมันขึ้นคอเลยใช่ไหมแรงมันเนี้ย ขา อืม เออ มาตากูละตากูละกูถอดกางเกงอีกรอบอืม ตรงนี้แตะตรงไหนดีขมับเลยแล้วกันนี่แน่สัตว์ กู takedown ด้วยอืม มวยท่าไหนไม่รู้แต่กูถอดไว้ก่อน ตัวสลายไปสัตว์โดนน้ำคำกู